วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิเชียรพิกุลกลิ่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางลงพื้นที่หมู่ที่ หก ตรวจติดตามการซ่อมแซมศาลารอรถโดยสารสาธารณะภายหลังเกิดเหตุอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนศาลาทำให้โครงสร้างได้รับความเสียหายและไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติ การซ่อมแซมในครั้งนี้เพื่อฟื้นฟูสภาพศาลาให้กลับมาใช้งานได้อย่างปลอดภัยและสะดวกต่อประชาชนที่ใช้บริการรถโดยสารประจำทางในชีวิตประจำวัน โดยมีการดำเนินการทั้งด้านโครงสร้างหลังคาและองค์ประกอบที่เสียหายให้กลับมาใช้งานได้อย่างมั่นคงและสวยงาม จากนั้นเดินทางต่อไปลงพื้นที่ตรวจติดตามความคืบหน้าในการดำเนินโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมงานวางท่อระบายน้ำบริเวณซอยธรณีสงฆ์วัดพิรุณศาสตร์หมู่ที่ ห้า เพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรของประชาชนในพื้นที่ลดปัญหาฝุ่นละอองและน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝน ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางขออภัยในความไม่สะดวกที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการดำเนินงานโดยอบต.จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วและให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด จากนั้นนายวิเชียรพิกุลกลิ่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางพร้อมด้วยนายสุรพลชัยสดมสมาชิกสภาหมู่ที่ ยี่สิบ ลงพื้นที่ตรวจติดตามการก่อสร้างโครงการปรับปรุงเสริมผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กถนนเลียบคลองหกวาหมู่ที่ สิบเก้า เนื่องจากถนนเส้นนี้เป็นถนนริมคลองและมีระดับต่ำทำให้เกิดปัญหาน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมถนนในช่วงฤดูฝนส่งผลกระทบต่อการสัญจรของประชาชนในพื้นที่โดยในวันนี้การดำเนินงานอยู่ในขั้นตอนของการปรับพื้นที่แนวถนนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการก่อสร้างผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กในลำดับถัดไป จากนั้นเดินทางต่อไปลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมรางวีและงานวางท่อระบายน้ำคอนกรีตบริเวณหมู่ที่ ยี่สิบ ซอยแม่ชื้น โดยในขณะนี้โครงการอยู่ในขั้นตอนการปรับพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับงานก่อสร้างในลำดับถัดไป จากนั้นเดินทางต่อไปตรวจติดตามโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณซอยทางเข้าวัดป่าเลิศธรรมนิมิตรหมู่ที่สองคลองซอยที่สิบเอ็ดฝั่งตะวันตก โดยวันนี้อยู่ในขั้นตอนการบดอัดพื้นผิวถนนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเทคอนกรีตเสริมเหล็กตามแผนงานที่กำหนดเพื่อให้ถนนมีความแข็งแรงได้มาตรฐานและประชาชนสามารถใช้เส้นทางได้อย่างสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น